กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Tom and Jerry นะครับ วันนี้ผมก็ไปฝึกหนูตัวใหม่มานะครับ นี่แหละเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เป็นนี่ครับนักกระบี่เจอรี่นะ ผมบอกเลยว่าโหดมากสำหรับสายแบบสายแทงแมวอย่างเนี้ยไม่ใช่สายซับเพื่อนนะครับ เอาไว้ทิ่มแมวอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่ามันมากนะสำหรับคนที่แบบไม่ชอบผักชีสอย่างเงี้ยแบบชอบไปแบบปวนแมวอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยเหมาะเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่านะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาครับผมตอนนี้ก็เจอห้องแล้ว ผมบอกเลยว่าผมจะทิ่มตูดแมวรัวๆนะทุกคนจะทิ่มจนตูดแมวคุณนะ <laughs> หยอกหยอกหยอกทิ่มเฉยๆทิ่มเฉยๆผมไม่ทิ่มตูดมันหรอก เดี๋ยวรอเพื่อนเรากดอีกคนนะอะไรนะเลิฟลี่นะเดี๋ยวกดนะ ผมบอกเลยว่าผมจะไปเล่นงานแมวรัวๆผมไม่รู้นะว่ามันจะเล่นงาน <laughs> ผมรู้ผมจะเล่นงานมันเนี่ย <laughs> เฮ้ยแต่ว่าผมเป็นสายสู้อะผมไม่ใช่สายซับอะดูดิ ดูดิทุกคนมีเพื่อนเอาตัวมาเหมือนผมด้วยอะคือแบบกะมันลุมตีนแมวเต็มที่อะมาทุกคนเกมพร้อมเริ่มแล้วว่ะ โอ้โหทำไมผมไม่ได้เป็นแบบขึ้นแท่นแบบนี้บ้างวะ ผมต้องไปหาซื้อ skin แล้ววะทุกคน แต่ว่านี่ดีกว่ามา ด่านอะไรเนี่ยด่านไม้คลาสสิกเหรอ ใช่ไหม อุ้ยด่านอะไรอะ ผมสีอะไรวะผมสีเหลือง เอ้ยผมสีส้มมันมีสีเหลืองที่ไหนล่ะไม่เจอชีด้านหนึ่งแล้ววะ ผมกลัวไอเนี้ยแม่งหนีบเลยโบ๊ะหนีบ <laughs> เฮ้ยอีกพีว่ะทุกคนเจอเอ้ยทางนี้ทางตันนี่ว่ะ ต้องไปทางนี้ต้องไปทางนี้ XP จ่าพี่มาแล้ว อึ๊บอึ๊บไหนนี่ไงนี่ไงเจอชีสอีกอันหนึ่งด้วยอ่ะกี่อันแล้วเนี่ย เฮ้ยเราเจอชีส3อันแล้วทุกคน เฮ้ยตรงนี้มีน้ำยาเอาสวยจำไว้จำไว้ข้างบนชีสมีน้ำยา ผมบอกเลยนะแมวตาเนี่ยเละ แต่ผมไม่รู้นะแมวมันเล่นเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยมันยังไปไล่เพื่อนผมอยู่เลยผมยังไม่เห็นมันเคลียร์ของเลย เอาลงไงวะเนี่ย มาวะ11ดูวะแล้วผมไปล่อแมวดีกว่าวะ มานี่ไอแมว มาเดะมาเดะมาเดะ มาเดะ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  อุ้ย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  เกือบ เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบใบตัวบอทัน เกือบใบตัวบอทันเอ้ยน้ำยาวอ่ะ ผมเก็บไว้ก่อน โอ้ยผมทำอะไรเนี่ยฮัลโหล <laughs> ผมทำอะไรเนี่ยเอาอุ้ยแมวเซอร์ทุกคนโอ้โห มองไม่เห็นอีกผม โดนไปหนึ่งทีกับแมวอ่ะ โอ้โหทุกคนผมบอกเลยอย่างนี้แมวต้องโดนแล้ววะ นี่เราผมขอหาของก่อน ได้แหละมาไหนอะแมวอะ เฮ้ยนี่มันอยู่นี่เอ้าตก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  หมา <laughs> แม่งยังไม่ได้ทำอะไรแมวเลยโดนหมาแหละผมว่าเราต้องเล่นไดนาไมต์วะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเราไปเอาชีสเข้ารังดีกว่าวะเดี๋ยวเพื่อนเขาจะด่าเอานะ <laughs> ไม่ช่วยเอาชีสเลยไม่ได้ไล่ตีแมว เฮ้ย เราช่วยให้เพื่อนดันชีสก่อนดีกว่านี่ดันตูดดันตูดดันตูด เราเป็นแบบชาวแก๊งเหมือนกันไงเราเล่นอาชีพเดียวกันไงเราต้องช่วยกัน แมวอยู่ไหนผมยังไม่เห็นแมวในแมปเลยเนี่ย มาจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว ผมว่าตานี้แมวน่าจะ easy นะ
Wedge of cheese through.
ทุกคน ผมดูจากทรงแล้วเนี่ยผมดูว่าแมวน่าจะ easy นะ อึด
A teammate has pushed wedge of cheese through.
อึด อึด มาแล้วจ้าพี่มาแล้วจ้า เฮ้ยระเบิดระเบิด เกือบ อุ้ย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  เอาโดดตก เอาโดดตก แมวมันอยู่ไหนอะแมวมันหลงแมปปะเนี่ย <laughs> ฮะ แมวอุ้ยนี่ไงมาแล้วมาแล้ววะมานี่มานี่มานี่ ไอเหมียว ไอเหมียวไปไหนวะมานี่ ลงมานี่ นี่ไงอุ้ยไม่โดนวะ นี่ไงนี่ไงแทงไว้หนึ่งทีเฮ้ยระเบิด เกือบเกือบ โหต้องเจอก้อนโตวะ เอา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  เฮ้ยระเบิดระเบิด
Pushed wedge of cheese through.
<laughs> จะฆ่าแมวแม่งโดนตัวเองเฮ้ยผมก็ต้องโดบว่ะทุกคนจังหวะเนี้ยผมต้องโดบแล้ววะ มา เอากระถางไปกินนะ เอากระถางดอกไม้ไปกินวะ เฮ้ย นี่ไงโอ้โหอย่างแม่นทุกคนผมบอกเลยอย่างแม่น เฮ้ยมันล้มแล้วว่าแมวอ่ะ นี่อุ้ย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 ผมโดนอะไรอ่ะไม่
A teammate has been caught.
เฮ้ยโอ้โหมันจับเพื่อนผมไปวะ ผม เฮ้ยแทงแทงแทงนี่ไงจะทำเพื่อนจะทำเพื่อนโอ้โหผมนี่บอกเลยรักเพื่อนยิ่งกว่าชีวิตตัวเอง เมื่อกี้มันจะทำเพื่อนผมวะผมแทงแม่งเลยวะ เฮ้ยมันไปไหนละมันไปโน่นมันไปโน่นโอ้โห
A teammate has been caught.
มันมาแย่มันมาแย่มันมาแย่ นี่ไงนี่ไง <laughs> บูลลี่แมวอะ แกล้งแมวโอ้โหนะ เฮ้ยแล้วตรงนี้มันจะขึ้นไงแล้วผมยังขึ้นไม่ได้เลยเนี่ย โดดติดนี่ได้ไหมไม่ได้โอ้เจริญแล้วผมขึ้นตรงนี้ก็ขึ้นไม่เป็น นะไปขึ้นแม่งแล้วไปตรงนี้ก่อน เฮ้ย นี่ไง มีอะไรเงี้ยเฮ้ยนี่ดิ มีไดนาไมต์มีไดนาไมต์อยู่ แมวเอาไปกินอุ้ย ไปไหนแล้ว อยู่นู้นอุ้ยผมต้องเติมพลังวะ อ้าวอ้าวเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย
The wall cat
อุ้ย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 โหรู้หนีมาแหละโคตรไวไวเกินไวเกิน ไวเกินดูดิ ดูดิแมวยังมึนอยู่เลย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันไปไหนแล้ววะ ข้างล่าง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  เฮ้ยผมต้องเก็บขวดสเปรย์ก่อนวะ เออ พี่มาแล้วแมวจ๋า แมวจ๋าพี่มาแล้ว โอ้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 มาถึงแมวล้มเลยวะนี่ผมยอรอโยนเลยวะ นี่ไงนี่ไง นี่ไง เอาอาวุธเพิ่มดิ เฮ้ยโหใครทำเพื่อนวะช่วยก่อน เฮ้ย เออ <laughs> คนนั้นสงสารแมวอ่ะ โดนหนูยำรัวๆนี่ไง <laughs> แทง <laughs> นี่ไงอุ้ยอุ้ย จับผิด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  เฮ้ยลูกบอลวะอี อ้าว โหแมวมันไม่อยู่ตรงเนี้ยแมวแม่งไปนู่นแหละเอ้า โดนจับอีก แทงหมาได้ไหมเนี่ยผมอยากแทงหมาวะโอ้โห ผมอยากแทงแมวสักทีหนึ่งนี่ไงโอ้โหชนะแล้ววะทุกคนตาแรกมันง่ายไปวะเดี๋ยวไปต่อตาสองดีกว่าผมบอกเลยว่ามันไม่สะใจวะมันแบบได้แทงแมวน้อยเกินไปวะทุกคนดูดิคะแนนแต่ละคนขนาดชนะเนี่ยนะเดี๋ยวไปต่อตาสองกันดีกว่ามาครับทุกคนมาตาสองกันดีกว่าวะ ผมว่าตานี้แมวน่าจะเล่นเป็นวะผมดูจะส่งแหละ อุ้ยข้าเรามีหนูราชาด้วยใช่ไหมมันคือหนูราชาแต่ว่ามันใส่ skin ใช่ไหมเฮ้ยผมบอกเลยว่าตาในข้างผมน่าจะโหดเหมือนเดิมว่ะผมขอแบบแมวเข้มๆหน่อยแบบเมื่อกี้แบบ มันไม่ขนามือผมอะผมอยากได้แบบ แชมป์จีนอะแบบแชมป์ประเทศจีนอะถูกไหมไอ้ที่เขาแข่งกันอะ <laughs> ไอ้ที่เขาแข่งกันโหดๆอะ <laughs> มาทุกคน เริ่มเกมแล้ววะมากับผ ม
TomandJerryChase.
ไปเราไปสำรวจชีกันเอ้ยเราไปสำรวจชีกันก่อนดีกว่าวะ เฮ้ยด่าอะไรเนี่ย ด่าอะไรวะเนี่ย
Cat is on
ด่าคลาสสิกใช่ไหม ใช่ไหมวะ ผมลืมอ่านด่านไปแล้วเฮ้ย ผมสีอะไรวะผมสีเขียว วิ่งตั้งนานยังผมยังไม่รู้สีตัวเองอะทุกคน <laughs> ผมรู้ว่าตัวเองสีม่วง ลืมดูสีตัวเอง เฮ้ย เพื่อนยังไม่ไปดูห้องบนวะเอ้ยเพื่อนไปละ ไอพีมันอยู่ไหนหมดเอ้ยอุ้ยแมวแมวแมวไหนวะแมวอะเราต้องไปลองเชิงแมววะทุกคน อ่ะ แมวให้แมวให้ เฮ้ยชีสอยู่นี่อันหนึ่งวะ น้ำยามันอยู่ไหนบ้างวะน้ำยานะเอ้ยก็มาดิก็มาดินี่ไงนี่ไงนี่ไงน้ำยาหนึ่งขวดนี่ไงล็อกหลบซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้โหโอ้โหล็อกหลบนี่ไงโดดลงมาหนึ่งที ปิดประตู <laughs> ปิดประตูอัดหน้าด้วยอะผม อะ
Move out and grab
เออโอ้โห ผมเราบอกเลยว่าแมวตัวนี้น่าจะเป็นกว่าตัวแรกอะ เฮ้ยห้องนี้มันน่าจะมีน้ำยาวะผมหาน้ำยาก่อนเฮ้ยโอ้โห เติมพลังมาทุกคนวิ่งไปปื๊ดปาดปื๊ดปาด นี่ไงแป๊บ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 อิ่มครับผม อิ่มครับหุยโหราชา นั่นไงผมเจอละผมเจอน้ำยาแล้วทุกคน ผมต้องเก็บน้ำยาก่อนวะ เอา เอา ไปสิลูก เอ้าลูกโอ้ เอา ลูก ใครทำวะใครมันทำเพื่อนผมวะ เมื่อกี้นี่ใครมันทำเพื่อนผมวะ อืดมา กระดกชีสกระดกชีสไปหนึ่งที รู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  ดันดันเพื่อนดันชีสอึบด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 ึบเฮ้ยแม่บ้านเอาวะแม่บ้านเราเอ้ย หนูเราจะไปไฟกับแม่บ้านวะเออ ดันสามประสานวะ นี่ไงโดนหัวไปหนึ่งทีผมนี่แหละโดนหัวไปหนึ่งที ดันดันดันเพื่อนเออดัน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 
Teammate has been caught.
แม่เอ้ย โอ้โหมันจับเพื่อนเราไปทีเผลอ
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
อย่างนี้ไม่ได้วะอย่างนี้ไม่ได้ผมบอกเลยว่าไม่ได้วะ
Wedge of cheese through.
ผมเติมพลังงานก่อน นี่กินยาด้วยกินยาด้วย
A teammate has been tied to
มันจะทำอย่างนี้กับเพื่อนผมไม่ได้วะทุกคน อะไรครับอะไรครับ
A teammate has been rescued from a rock.
อ้าวมันตีผมเกาะหายหรือสาดเติมน้ำยาเกาะมา เฮ้ยโหเพื่อนช่วยกันแหละ ผมต้องไปสั่งสอนแมววะมันถามเพื่อนผมอย่างเนี้ยผมยอมไม่ได้วะทุกคน พี่มาเร็วไหนแมวตัวไหนมันทำลายเพื่อนโอ้โอ้โอ้เออเออยังไม่ได้ทำอะไรเลย นี่ไง แทงไปหนึ่งทีเรียบร้อยแมวร่วงอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอ้าวอ้าว อะไรเนี้ย แทงผมแทงตูดหมาได้ไหมฮะผมอยากแทงตูดหมาวะผมมั่นมันวะ เอาแมวหายเฮ้ย แมวมันจะเอาเพื่อนผมให้ได้วะทุกคน มันจะเอาเพื่อนผมให้ได้วะ <laughs> นี่ไงโอ้โหล่วงกลางอากาศแม่นเกิน บางทีผมก็แม่นเกิน เฮ้ยเก็บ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 เอาเก็บสิเก็บสิเออ นี่ไง เอาไปอีกหนึ่งดอกโหแม่นเกินว่ะเอาใครเขาปิดประตูเนี่ย เอา นี่ไง โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 อยาอยาอยา รังแกแมวอะ รังแกแมวอะผมอะอุ้ยโดนชน มันต้องเจอไดนาไมต์ว่ะแมวอุ้ยอุ้ยอุ้ยระเบิดระเบิดระเบิด นี่ไง นี่ไงเรียบร้อยแห้งคู่เรียบร้อยผมโดน เพื่อนเพื่อนเอามันเพื่อนเพื่อนเอามัน โหวิ่งใหญ่เลยวิ่งใหญ่เลยโอ้โหดูดูดูอ้าวแล้วผมก็ลืมกดดิ
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
เฮ้ยรีบไปไหนอะกดดิ้งโอ้โหยังสวยอะเพื่อน ไปละจ้าเอาไปสิไปสิอ๋อเพื่อนเรามา
Teammate has pushed a wedge of cheese through.
เฮ้ย เอ้า เฮ้ยเพื่อนฮิวเพื่อนฮิวเพื่อนเพื่อนโดนเงี้ยโดนเงี้ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรวะ เฮ้ยดิ้นดิ้นโหมันน่าจะมีแบบดิ้นแรงสัก50%นะ เฮ้ยมันจะถึงแล้วเพื่อน เออ อีกนิดเดียวเพื่อนสวยโห ทีมเวิร์ก ทีมเวิร์กว่าผมบอกเลยเติม buff ก่อนเติม buff ก่อน อะไรอะแมว อะไรอะมาดิ มาดินี่ไงเจอล็อกหลบ ปั๊บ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 นี่ไงเอ้ย อะไรอะไรอะไรมานี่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 นี่โอ้โหกระโดดหมุนตัวผมอะ อ้าวอ้าว ไม่ได้กินสักที สงสารแมวว่ะ <laughs> มันล้มกี่รอบแล้ววะเนี่ยแมวเนี่ยโหผมเติมพลังแล้ววะทุกคน มือตัวเองไปอีกทีนึงแหนมแทงไปอีกทีนึง ผมหาของก่อน เฮ้ยแก้วผมเจอแก้วแล้ววะ
The wall cat has appeared.
อ้าวผมปาแก้วใส่ใครวะ เฮ้ยกำแพงเกิดตรงนี้พอดีวะ กำแพงเกิดตรงนี้พอดีวะเครื่องทำความอุ่น นี่ไงโอ้ย เฉียดหัววะ เฮ้ยนี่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  โอ้ ตัวดำตัวดำดำใครมันปลาเนี่ยหนูตัวไหนมันปลาเนี่ย เอ้าโหลูกบอลล่วงไปเลยเลยวะ <laughs> แทงไม่โดนอ่ะเอ้ยแทงโดนแต่ว่ามันติดเกาะ เหยียบเกสแก้ว นี่ไงปลาหน่อย เดี๋ยวจะไม่ได้ออกกันพอดี เติมบัฟก่อน มานี้มานี้ไอแมว สงสารแมววะ ผมสงสารแมววะเอ้ยแต่แมวตัวนี้ยังดีเลยมันยังเล่นเป็นกว่าตัวแรกผมว่าดูดิแต่ยังแบบโห ผมไปทำอะไรมาเนี่ยเพื่อนเขา 2,000 3,000 ผม 1,900 ผมไปทำอะไรมาวะเนี่ย มัวแต่เล่น โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับยังไงก็ขอบคุณนะที่เข้ามารับชมกันผมบอกเลยว่าถ้าใครยังไม่ลองเล่นเกมนี้ผมแนะนำให้ไปเล่นนะครับมันสนุกมากนะถ้าเล่นกับเพื่อนเนี่ยผมก็เล่นกับเพื่อนอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ย3คนครับโอเคคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับเอาไว้คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย